หลายๆพระเอกครับร่วมทำการแสดงคืนนี้ณแผ่นดินปัญจรานคร นี่คือองค์พระผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน กษัตริย์
ขอบคุณครับ
มหาการ รับบทบาทการแสดงโดย
อ๋อ
พระเอกน้องนุกเพชรมณี
ทีมงานแจกพระแต่หัววันเลยแหละฮะ
สวัสดี เอา งานนี้ไม่ได้ค่าตัวหรอกเหรอ อ๋อก็แจกมา
ฮัลโหล
ขอบคุณครับ
มีถ้วยไหมฮะจะได้ต้มกินทีเดียวเลย โอ้ย เดี๋ยวเอาไปปล่อยในตอตอ แล้วจะต้องรำสวยโชว์เลยฉากแรก สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ก่อนประเดิม เริ่มแสดง ผมขอร่วมแรง กับฉลอม คนไทยสถาน เหมือนทม เข้ารบถล่ม ลูกไล่ เข้าคมคู่ ยึดภูมะเขือ เพื่อให้ เราเหลือ เอกราช ศัตรูมันต้อง ลงให้ตาด มีสันทัด สาไทย ถ้าหาก มีแกล่ง รับแรงกระแทกอย่าคิดมาแลก กับใคร ขอส่งกำลังใจนะคะผมให้กับ พี่น้องนะฮะ
ให้กำลังใจทหารไทยนะฮะตอนนี้
เจ้า โลกา มหาการ ดุจเจ้า โลกา มหาการ ยึดเป็นตำนาน แน่แนว ทหารมีไว้ คอยฉายแวว คัดกันมาแล้ว มากลาย ยิ่งกว่าสามก๊ก ข้างหกผู้กล้า
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ไม่มีใครมา กลายกล้ำ ใคร ทุจริต คิดล่วงล้ำมีแต่โดนหามหัวหาย หากใครทุเรศ ไม่เร็ดลอดมีแต่ ต้องมอด มาลาย
ทหารกล้า รักษา วินัย ผู้มีน้ำใจ เที่ยงธรรม ไม่เติมต่อ ก่อกรรม ตั้งอยู่ด้วยความโปร่งใส เรารักชาติ ศาสนา รักพระมหา กษัตริย์ ไม่ย่นย่อ ยืนหยัด เรารักชาติรับใช้ ขอรับใช้ องค์ราชัน จนกว่าถึง วันชีพวาย
มีแต่พระ
ไม่ไม่ดัง
ต้องขอข
บใจคุณพี่ นินจัง
อ่า ขอบคุณครับคุณเจ้าภาพ
เฮ้ย แล้วทำไมจะต้องมาให้ตอนร้องทุกทีเลย
เออ
แล้วมันขายหน้าเขาไหม
โอ้โห
ปัดที่เธอขอบคุณเจ้าภาพงานนี้ด้วยนะฮะเรียกว่าพี่นินจาแล้วกัน
ครับผม
มา
ต้องขอขอบใจ
มาเป็นแผง
ขอบคุณรางวัลออนไลน์ด้วยนะครับ
คุณพี่ นินจาที่หามิถุนา มาที่นี่
เออ
เราเล่นกันแต่ในป่ามาเป็นปีๆได้เล่นที่เวทีกันจนได้
<laughs>
ไม่ได้ร้องอวยเพื่อจะตอดขอละกะตัง
ทำไมจ๊ะ
แต่ก็อยากได้จังเก่งใจอ่ะ
<laughs>
อ้อนนะก่อน เดี๋ยวค่อยติดฉากหน้านะฉากนี้ไม่ต้องนะฮะเดี๋ยวเละละ
กลัวเละละฉากนี้เหรอ
หมดเวลาแล้วแม่พ่อ
ลิเกบ้าอะไรละออกมาปุ๊บเลิกปั๊บ
กระคืนเล่นต่อมึงตาย
เฮ้ย
เอาตรงๆนะ
เดะ
สภาพหน้าตายที่สุดน่ะคือมึงไม่มีใครหน้าตายเท่ามึงแล้ว
เนี่ย
ฉากเนี้ย
ไม่งั้นกูได้เยอะกว่าน้องนุกอีก
ทำไมอ่ะ
แต่นี้คนของกูก็อยู่กัมพูชา ออกออกมาไม่ได้
เราทำใจเธอเราก็อยู่อีกไม่นานเล่นให้เต็มที่นะพี่นะ
ครับ
ตอนนี้ก็หน้าย่นกว่าผมหน้าเวทีแล้ว
ฮะ สายพูดดี
เล่นจนฟันไม่เหลือแล้วสู้ๆถวายบังคมพระพุทธเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระองค์ท่าน
เจริญสุขเถิด ทหารผู้กล้าของข้ามหาการทุกๆคน ถ้าหากแม้นข้าไม่มีทหารที่จงรักภักดี คงจะสิ้นแล้วด้วยกษัตริย์อย่างข้ามหาการ
พระพุทธเจ้าค่ะ
ทุกๆวันนี้ ข้ามีทหารดีไม่ใช่เพียงเจ้าแค่สามคน
ครับ
ยังมีอีกสามผู้กล้า ที่รับใช้ใต้เบื้องยุคลบาทของข้า มาเป็นเวลานาน ชื่อเสียงโด่งดังเกรียงไกล
ไปเลยค่ะ
ไม่ว่าหัวมุมใด ก็ต้องสยบต่อข้ามหาการ ตอนนี้ เรื่องรบเรื่องศึกสงครามก็สงบสุข
ฮัลโหล
อะไรออกฉากแรกเดินให้ไขว่เลยกลับบ้านกันแล้ว
ครับ
ไม่รอดูอีกสักสองสามฉากหรอ
โอ้โห ไปกันน่าใจเสียเลยเลย
นั่นน่ะเสีย
บอกเขาเปล่าว่าเขาปิดชายแดนแล้วไปไม่ได้หรอก
ไม่ใช่เขมร บ้าบอ
แต่ตอนนี้ เจ้าแก้ว แม่นมซ่อนกลิ่นเป็นยังไงบ้าง
เอาใหม่ไหม
สังสบายดีอยู่พะยะค่ะ
แม่ของเจ้า ก็ประดุจกับแม่ของข้า เมื่อยาวชนสา ข้าก็ได้ดื่มกิน นมเต้าเดียวกันกับเจ้ามา
พะยะค่ะ
โดยมีแม่เจ้าชุบเลี้ยงข้ามา ไม่ได้เจอแม่นมซ่อนกลิ่นมาเสียนาน ป่านนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ข้าว่าง ข้าอยากจะไปเยี่ยมยม แม่นมซ่อนกลิ่นณที่เรือนหน่อยจะได้หรือไม่
ได้พะยะค่ะเดี๋ยวหม่อมฉันนำทางให้เลยพะยะค่ะ
อ่ะ
เออ
ถ้าอย่างนั้นข้าจะเดินทาง ไปหาแม่นมซ่อนกลิ่นซะหน่อย
ไปเยี่ยมหน่อย
จะไปเยี่ยมเยือนท่านหน่อย
พะยะค่ะ
ผมไปซื้อมังคุดไปซะหน่อยเหรอ
เอาไปทำอะไร
เขาชอบ ไปที่บ้านมีอะไรกินมั่งเนี่ย
โอ้ยมีของกิน
เหรอ
แม่ฉันเตรียมไว้ให้ทุกอย่างเลย
สั่งเสร็จ
โอเค โอเค
เสด็จสู่ไม่หดหู บอกขาน ไม่พบหน้าเวลานาน เวลาผ่าน เลยแม่นม
ร้องเพลงครึ่งบกครึ่งน้ำซะด้วยเชิญเสด็จพระพุทธเจ้าค่ะชลวัน
อะไร ถูก แก้ว
ว่าไง
จะหาอะไรไปกินบ้างนะที่บ้านน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวแม่ฉันจะทำให้เรียบร้อยหมดเลย
โอเค
แม่ฉัน
เคยชุบเลี้ยง
ขายไปไหนก็เลี้ยงดีทุกอย่าง
เสียงอะไร ข้าได้ใส่ใจเหมาะสม ท่านเลี้ยงเราเฝ้า อบรม เป็นที่นิยม ตั้งแต่ยาว
แก้วลำเป็นเพื่อนพระองค์นี้
ฟังกล่าวใคร ให้คลอยเคลื่อน ไปสู่เยือน นาที่เยา จากคล้อยเคลื่อนไปเยี่ยมเขา กับ หมู่เรา
พะยะค่ะ
อย่ารอยรา
เดี๋ยวพา แม่นมไปเที่ยวเขาสมุกด้วยเนาะ
เพราะเป็นห่วง ดวงใจ
ยังไม่จบ
เพราะเป็นห่วงดวงใจห่อ
ยัง
ไม่
ประตูจะปิด
ลังลอ ให้อ่อนล้า ไปเยือนกันละยา อย่าอยู่ช้า เลยเพื่อนไทย
อ่ะไปแล้วอันนี้ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วทีเนี้ยอันเนี้ยไปแล้วล่ะ ไปแก้วไป ไป
พบกับพระเอกรับเชิญในหนึ่งท่านครับพระเอกน้องบอลเพชรมณี
ใช่ ทหาร คนเก่า นามเจ้าการ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ได้ครับขอบคุณครับ ข้าราชการชิดไกล ไม่เคยรักตัวกลัวตาย แต่สิ่งหนึ่ง ที่ให้ หอยหา ทุกคืนกลุ่มกลัดแอบรักรัดเก่า เธอคือแม่สาวสูงส่ง อยากตัดใจลืมไม่ให้ปลื้ม เจ็บ อะไรล่ะ อยากตัดใจลืมไม่ให้ปลื้มให้หลง ก็ทำไม่ลงอ่อนลาง ได้แต่แอบเพ้อ พร่ำพรอด ถึงเธอตลอด เวลา แม่ มาหาฉันแต่เช้าเลย สวัสดีด้วยจ้ะแม่
ลูกอย่าลงเดินทางผิด สิ่งที่ลูกคิด จงหยุด
แม่
แม่ขอเจาะจงให้ตรงจุด ไม่ใช่ แม่พูดเนื้อกังขา
อะไรเนี่ยแม่
ถ้าลูกตัดอก ตัดใจ แม่จะได้ตายหลับตา
แม่ แม่มาพูดอะไรเนี่ยฮะพูดมาแม่รู้ว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่
สาธุหลวงพ่อพลอยบนลำไว้เก้ารอบนะเนี่ย สิ่งที่แม่พูดคือความจริง
ความจริงอะไรกันแม่
รักคนที่เขารักเราเถอะลูก
แม่ แม่ยังไม่รู้เลยว่าความรักที่ฉันหมายถึงนี้เป็นยังไงจริงอยู่ตอนนี้ฉันรักเขาเพียงแต่ฉันยังไม่บอกถ้าหากฉันไม่บอกเขาต้องรับรักฉันแน่
เขากับเราไม่เหมาะสมกัน เจียมตัวซะบ้างสิลูก
ทำไมกันล่ะแม่
เราเป็นอะไรเรามีฐานะเป็นอะไร ลูกรู้บ้างไหมตัดอกตัดใจซะ เขาสูงกว่าเรามากมาย รักคนที่เขารักเรารักคนที่คู่ควรกับเรา
แต่ก็คนนี้ไงแม่ รักเก้านี่ไงที่ฉันรักและฉันรักไม่ผิดตรงไหนล่ะแม่
ทำไมจะไม่ผิดเราลูกลูกมีศักดินาเป็นอะไร เจียมตัวสิลูกทุกวันนี้เจ้ามียศเป็นอะไร แล้วรัดเกล้าเขาเป็นอะไร
พอเถอะแม่ ฉันไม่อยากฟัง
นี่หมายฟังหมายความว่าสิ่งที่แม่พูดเจ้าจะไม่เชื่อแม่เลยอย่างนั้นเลยลูก
ฉันโตแล้วฉันมีความคิดเป็นของตัวเอง หัวใจดวงเดียวของฉันความรักของฉันมอบไปกับรัดเกล้า และฉันก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้รัดเกล้ามาเป็นคู่รักของฉัน
เดี๋ยวกลับมาก่อนเจ้าการเชื่อแม่มาสิลูก
ฉากต่อไปพบกับ นางเอกรับเชิญอีกท่านหนึ่งครับ พบกับคุณฟ้ามุ้ย รับบทบาทเป็นอะไรในทองเรื่องชมผลงานการแสดงกันนะครับตอนนี้พระปิรุณก็ได้ได้โปรยปลายลงมานะครับ หาที่ร่มร่มเหมาะสายตาท่านผู้ชม
ขออนุญาตหยุดพักการแสดงก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากนะคะ
ขออนุญาตนะครับผมขอเวลาสักครู่นึงนะครับตอนนี้ ฝนฟ้าไม่ค่อยอำนวยนะครับ โปรยปลายลงมานะครับผมตอนแรกเราก็ ยังสู้ทำการแซงอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้มันหนักจริงๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหยุดกันสักครู่ก่อนนะครับท่านผู้ชมเข้าไปหลบฝน นะครับ มีที่หลบฝนหลายที่เลยนะครับผมไปหลบฝนกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถ้ามันเบานะครับเดี๋ยวเราทำการแซงกันต่อแน่นอนนะครับพี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราทำการแซงลิเกกันต่อนะครับผมไม่อยาก ทำการแซงลิเกฝืน นะครับเพราะว่า เครื่องเสียงนะครับเครื่องไฟ นะครับก็เกรงใจนะครับ อุตส่าห์เอามาช่วยเดี๋ยวจะพังกันไปมากกว่านี้นะ <laughs> รอกันก่อนนะครับผมรอก่อนนะครับคุณแม่คุณพี่ที่มาแล้ว ฝนตกนะ รอก่อนนะครับ เบาไหมตาย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับคาดว่าอีกไม่นานเดี๋ยวก็จะหยุดนะครับผม เดี๋ยวถ้าหยุดเราทำการแสดงลิเกต่อเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะวันนี้เรา ตั้งใจแสดงกันเต็มที่นะ ท่านผู้ชมในไลฟ์ก็อยู่เป็นเพื่อนก่อนนะจ๊ะ
ใส่กับใส่ถุงเอาไว้เอาของพี่กิตเอาให้พี่
ไป ตอนติดมาลัยให้เขาร้องก่อนจบแล้วก็ค่อยเดินมาคล้อง
ไอ้ให้เขาก่อนเราเก็บของหนูอยู่ไหน
รอสักครู่นะครับ
พอแล้วหน้าเขารับเราเดินมาคล้องมันจะได้ไม่ ของใครก็ได้ทุกคนเนี่ย สมมติว่าเขาร้องก่อนอยู่หรือเปล่าพอเขาร้องเสร็จปุ๊บอะพอระนาดรับอะเราค่อยเดินมาคล้องมันจะได้ไม่ลุกไปเสีย
ใส่ชาร์จอยู่รถอ่ะ
ลืมบอกไป
ปิดไมค์ปะเนี่ย
ให้ระนาดลงก่อนเพราะว่าตอนไปรับแล้วมันแบบ
นก ของพี่ไก่